ผมไม่อยากให้ใครกลับหรอก ผมรู้สึกเหมือนเราเป็นครอบครัวแล้ว ผมก็ตอนที่วันสุดท้ายมัน ยากที่หน่อย จริงๆผมไม่อยากกลับบ้านนี่ อยากอยู่ต่อขอโทษ
มึงไม่โทษตัวเองเลยนะเว้ย ถ้าเป็นกูนะเว้ยกูกลับบ้านเองเดี๋ยวถ้าเป็นแบบเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะ กู ไม่โอเคกับที่จะอยู่ที่นี่ต่อจริงๆแต่มึงไม่โทษตัวเองเลยเหี้ย
ไปแล้วเขาไปหมดแล้วไม่ต้องคิดแล้วไปขอโทษเขาก็พอ
บางทีก็งงกับคำพูดอะการกระทำกับคำพูดคือมันสวนทางนึกออกปะ
เนี่ยตอนนี้ทุกคนมองมึงว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรก่อน พวกกูไม่เข้าใจเลยมึงอยากให้ใครมองมึงยังไงมึงแค่ทำ
ชอบไหมไม่
เออ
เรารู้สึกแบบนั้นจริงคือแบบกูอยากต่อยหน้ามึงอะคือแบบทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยถ้าพูดตรงๆคือมึงไม่แมนเลย
กูถามมึงเลยนะมึงไปจีบผู้หญิงอะ ผู้หญิงที่ไหนจะเอามึงมาเป็นพ่อของลูกวะถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้อยู่มึงมีความเป็นผู้นำยังมึงอยากโดดเดี่ยวแล้วก็ตายห่าไปบนโลกนี้แค่คนเดียวอ๋อ
คือพอเหตุการณ์ตรงนั้นผ่านมาทุกคนแม่ง ลุมด่าหมดเลยลุมด่าซึ่งแอลก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราแม่งมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะที่กูต้องทำตามที่ ทุกคนต้องการเหรอ
พี่บอกแล้วตลอดแบบจะพูดอะไรคิดอะไรมีสตินะทุกคนเห็นหมดนะ ก่อนพูดก่อนทำอะไรคิดก่อน พอเราทำอะไรไม่คิด มันออกมา
เสียใจทีหลังได้
มันเป็นยังไง
ขอมาปาร์ตี้ด้วยคนได้ไหมคะ
แต่ก็ดูออกว่าเนี่ยแหละสเปคนี่แมทเลย
โอ้โหพี่แมทธิวคือเสียอาการหนักมากแบบเหมือนอึ้งเหมือนตกใจว่าไม่คิดว่าแบบเฮ้ยจะเอาเขามาได้จริงๆอะ